ยอนะ เมนูแบบว่าชอบมากที่สุดในโลกเลย แล้วเป็นปลาช่อนด้วยนะทุกคน มื้อกลางวันได้ มื้อบ่ายไม่ใช่มื้อกลางวันหรอก มื้อบ่ายได้เมนูนี้นะคะ ยังเด็ดไม่เสร็จเลยนะ แม่กำลังแกงอยู่ค่ะ ให้แม่แกงให้นะคะ ตอนนี้กำลังแบบว่าผัดพริกแกงอยู่ รสยังเด็ดไม่เสร็จเลยนะเนี่ย สวัสดีทักทายทุกคนเด้อ ทักทายทักทายนะคะ เมนูอร่อยก็ต้องเป็นเมนูนี้ค่ะ นะ ลุงเก็บใบยอมาเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อันนี้ด้วยนะคะ ฟักทอง ฟักทองแบบลูกประมาณเนี้ย ฝ่ามือเราเนี่ย ลูกละสิบบาทเองนะ แต่มันแก่แล้วนะ มันกินแบบว่า มันจะออกมันๆ ทำขนมอร่อยอะ ฟักทองแบบนี้เนาะ อืม คือกินไปแล้วมันรู้สึกแบบ อันนี้เหมือนฟักทองของที่นู่นนะ ฟักทองของที่นู่นมันเนื้อมันเละๆอะ น้องเลิฟบ้านที่ไทย อ๋อ มาถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้าได้นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะ สาวน้อยไปไหน ดูไอ้ ไอ้ธี่หยดอยู่ค่ะ ธี่หยดภาคสอง ดูกับเอวาอยู่ อยู่กับเอวานะคะ ตอนนี้อยู่บ้านที่ไทยแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ อยู่ที่บ้านที่ไทยแล้วนะ พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลก คือมัน มันมีแต่ผักราคาถูกๆนะ ราคาแบบ แมงวันมาจากไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรนะเนี่ย ผักแบบราคาถูกๆนะ ไปซื้อมาจากตลาดอะ แล้วก็ผักไอเนี่ย ก็จำชื่อมันไม่ได้สักทีมันชื่ออะไรนะ กำละสิบบาท ก็เลยลองเอามาต้มกิน เขาบอกมันอร่อยดีนะ สวัสดีน้องโรส สวัสดีค่ะ คุณนางนะคะ สวัสดีค่ะ ลูซี่ไปไหนล่ะคะ <laughs> ลูซี่ดูหนังอยู่นะ เพิ่งอาบน้ำมันเสร็จนะเล่นน้ำมันอยู่ด้านนอกน่ะ
Hello.
โอ้ มานี่มา ใส่รองเท้าด้วย ไปล้างมือก่อน ไปล้างมือก่อน หนูกินไอศครีมอ่ะ ได้ยินเสียงไหม ฮัลโหล มาแต่ไกลเลยอ่ะ อ้อมสวัสดีค่ะ กินแต่ผักนะ อืม มาจากไหนอ่ะ นาตยาสวัสดีค่ะ ชอบปากกาด้วยนะ จริงอะกินผักต้มตั้งแต่เมื่อคืนนะ คือ วันนั้นที่ไปงานนเรศวรนะ <laughs> กินแบบสะบั้นหันแหลกนะ ตื่นเช้ามาแบบ บวมมากเลยทุกคน <laughs> มันบวมเนาะ หน้าบวมเหมือนแบบเขาเรียกอะไร แคลไอ้นี่มันเยอะนะ <laughs> โซเดียมมันเยอะเปล่าไม่รู้ กินผัดหมี่ ผัดหมี่ ผัดเส้นอะ ผัดหมี่ซั่วอะไรของเขา แล้วก็ กินก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือไม่อร่อยเลยบอกตรง เสียใจมากเลย ทำกินเองดีกว่า เดี๋ยวจะไปหาซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวเรือทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินเองเนี่ย คือถ้วยละยี่สิบบาทแล้วแบบ <laughs> มีหมูอยู่ชิ้นหนึ่ง มีตับอยู่ชิ้นหนึ่ง มีลูกชิ้นอยู่ลูกหนึ่ง โคตรแบบสุดยอดเลยอะ กดไลค์ให้แล้วลูซี่ อ่า อด ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ มา สาวๆมานั่งนี่ อ้วนมาฝั่งนี้
อืมดูชื่อเจ้ากาแฟ
แล้วแกะดึกใบย้อยอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวนี้
เตาไม่เห็นกะทิเลือกเลยเนาะ
เตาไม่เดินเลยเหรอ อ้าว ลูซี่มานั่งนี่ลูก มานั่งฝั่งนี้ เห็นอ้วนไหม ไม่เห็นอ้วนเลย ไหน หันไปหาอ้วนสิ นี่ อันนี้ด้วย หันมาหาอ้วนสิ ยิ้มอ้วน โอ้ เอาอะไรมา เธอมาให้อ้วนนั่งใกล้